เอ้ยสบายดี
สบายดี
มื้อนี้เขาสิพาลูกย่างหลิ้น <laughs> บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะแล้วเวียกก็ทุกอย่างละอากาศมันดีมื้อนี้มันอากาศเอ่อมันอากาศแดดออกแล้วก็อากาศเย็นสบายย่างออกกำลังกายหลิ้นเนาะย่างย่างเงินขึ้นภูปีนขึ้นนะตีนภู <sighs> เหนื่อยหนึ่ง Go Daddy.
Okay.
อ่า That's
You probably can't see it in the sun.
อือฮึอันนี้บอลเฮาอยู่เนาะก็สิประมาณนี้อันนี้ How the duck say?
I think
ฮะ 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 ถามแล้วว่าเป็ดประเทศอเมริกาฮ้องจังได
Tiger's already asleep.
<laughs> How the duck say?
Quack, quack.
<laughs> อ้าว In Lao is กาบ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  <laughs> How is the chicken? Huh? How is chicken? How is chicken? Yeah.
How's chickens yet?
เดี๋ยวเพิ่งลูกเขานี่เมื่อยเนาะนี่เนอันนี้แมันหนทางบอนเฮาอยู่ พาลูกยางลิบเด้อเบิ่งพายุพายุให้หยังลูกพายุตื่นอ๋อเมื่อยนึงพายุตื่นพายุตุ้ยอ่ะอันนี้มันก็สิเป็นภาพข้างหลังบอนที่เฮาอยู่ก็สิเป็นประมาณ ต้นไม้หลาย มันก็ยังมีบางต้นที่ว่ายังอ่ะ คือต้นไม้ที่แห้งแต่บางต้นมันก็ออกออกดอกมางามแล้วเนาะเห็นบ่ภาพข้างหลังนี่เขาสิให้เบิ่งติ้งติ้งย่างหลินกับเลิกเด้อพายุเฮ็ดหยังลูกเอาพาไปเบิ่งต้นไม้ต้นไม้มันออกเป็นเป็นงางาออกมาแล้วมันคือแบบจังไหนบ่บ่ฮู้สิอธิบายเดี๋ยวเราถ่ายให้เบิ่งเห็นบ่ประมาณนี้ Are you tired, Daddy?
No.
Nope.
Why? Are you?
No. Just ask.
I have to walk slow.
What is what what is in Lao say?
'Cause your feet are so short.
This is my wife. Say it loud. Tell them.
Hmm.
Say this is my wife. Say it loud.
นี่มัน
นี่แม่นบ่
นี่มัน
ฮะ นี่แม่นบ่
นี่มันมิ่งข่อย
ฮะ
นี่มันมิ่งข่อย
ฮะ I cannot hear you.
You heard me.
No, say one more time. Honey, say one more time. Honey, say one more time. <laughs> Please.
นี่มันมิ่งข่อย
เออฮะนี่แม่นเมียข่อยแล้ววะ <laughs> Good job. <laughs> เบิ่งหาพาไปเบิ่งต้นไม้อ้อดอกไม้สิมีเด็กน้อยเตะบาน
Ball. Hey, hey, wave, wave.
บ
Ball.
่
Yeah. Ooh. Come on, Zen. Oh! You see the tree?
นี่เนาะ Yeah เบิ่งต้นไม้เห็นบ่ มันออกมาเป็นจั่งใดบ่เป็น เดี๋ยวเราถ่ายกล้องหลังให้เบิ่ง นี่เนาะ มันก็สิเป็นกล้องหลัง มันก็เป็นแปลกๆดีเนาะ ออกมาเป็นง่าจั่งใดบุ <laughs> มาลูกย่างมาลูก เด้อเล่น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 เอ้าย่างไปย่างมาลูกก็หลับซะบัดนี้ต้องพายุพายุพายุเอ้ยพายุก็สินอนแล้วบัดนี้ <laughs> พ่อเพิ่นเอาลูกย่างไปย่างมาลูกก็สิหลับไปลูกไปย่างลูกแพง เอ้ยมาแม่ลูก
Come on, Zen. Come on. Come on. No, sir. Come on. Bye.
เฮือนเมกาเขาเจ้าก็สิอยู่แบบประมาณนี้เนาะบ่อนที่เราเฮาอยู่รัฐเราอยู่ก็สินี่แหละ แบบสไตล์นี้เลย เดี๋ยวเราพาไปเบิ่งต้นไม้สีชมพู สีชมพู สีชมพูบ่หรือมันออกออกสีขาวแล้วก็เป็นสีบัวอ่อนๆบ่ฮู้นะว่ามันเป็นสีหยัง เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆ
Come on, Blake. No, sir.
สิเป็นประมาณนี้เนาะ งามขนาดว่ามันออกดอกมา ออกดอกมางามขนาดเลย เบิ่งใกล้ๆเห็นบ่งามมันนี่ นี่เนาะมันก็เป็นต้นไม้ที่ว่า อ่ากำลังออกดอกช่วงฤดูใบไม้ป่งฤดูที่ว่าผ่านจากยามหนาวมาแถวบ้านเรามันก็สิเป็นดอกไม้ประมาณนี้แหละ งามเนาะ <laughs> เห็นบ่โอเคเฮาก็มีแต่เท่านี้แหละ เพราะว่ามื้อนี้เฮาออกมาย่างเล่นกับลูก ก็เลยถ่ายวิดีโอ ให้เบิ่งเนาะบ่มีหยังหลาย เอ่อเฮาฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในเด้อ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วบ๊ายบายแต่บ๊ายบาย Daddy
Bye bye. Wait, bye bye.
บ๊ายบา
Bye bye.
ย
Bye bye.
บาย
Come on.
พายุใช่บ๊ายบายเดี๋ยวพายุ พายุเอ้ยพายุบ๊ายบายแทงบ๊ายบาย <laughs>